อ้าวสวัสดีสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ อนุพัฒน์พามาเมือง พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่อำเภอบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วงดินแดนผู้ไทย พี่ <laughs> เหลือพี่เหลือ <laughs> อยู่หน้าที่ว่าการหรือว่าหน้าโรงพักของอำเภอบ้านม่วง เพิ่นจัดเป็นตลาดนัด ของดีสี่ภาคอำเภอบ้านม่วง เริ่มแต่วันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่ว่าซั่น สถานีตำรวจอำเภอบ้านม่วง เดี๋ยวผมพายางเลาะไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ ด้านข้างหลัง มีไฟแสงสีพร้อม เบ้ย <laughs> มันเพิ่นสิเต้นดิสโกเทคบ่น้องบาน <laughs> เอาพาเบิ่งบรรยากาศเนาะตอนนี้ นะครับ <laughs> จากวันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่ว่าซั่นเด้ โยมเพิ่นบ้านม่วง <laughs> มันม่วงมันม่วง เอาเดี๋ยวพายางเบิ่งบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศ ของดีสี่ภาค นะครับเดี๋ยวพายางไปเบิ่ง ว่ามันขายหยังเนี่ยของดีสี่ภาค <laughs> อันนี้ของดีภาคใต้บ่นี่ <laughs> อันนี้ของดีภาคใต้มีอาหารมีหยังนะครับ แนะนำในร้าน ขอขอแนะนำหน่อย ร้านภาคใต้มีอะไรบ้าง
มีหลายอย่างจ้าอันนี้กะทิกะทิใต้
อันนี้ กะทิใต้
ค่ะ อันนี้แกงไตปลา
อืม
กะทิปูแล้วก็กะทิลูกชิ้นน้ำยาป่า
อืม
กะทิไก่
อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีน
ค่ะ
ขนมจีน นี่ครับบรรยากาศ ครับ ครับ อย่าลืมติดตามตู้น้อยหรอยมาใน YouTube ช่อง YouTube ตู้น้อยหรอยมา <laughs> เด้อครับ <laughs> ติดตามติดตามช่อง YouTube ตู้น้อยหรอยมา <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศ ตลาดนัดสี่ภาคเนาะเพิ่นมาเปิดมื้อนี้อยู่อำเภอบ้านม่วง หน้าสถานีตำรวจ ครับเดี๋ยวพายางเลาะเบิ่งบรรยากาศ นี่เป็นร้านขนม ร้านขนมจีน ของดีสี่ภาคเดี๋ยวพา ย่างไปรอเบิ่งว่าของดีสี่ภาคมีหยังเนี่ย อ้าว ใส่ชุดอะไรน้อนี่ ไหนดูหน้าหน่อย หันหน้ามาหน่อย <laughs> มองมองมาทางนี้หน่อยเร็วเร็ว ห่วยเอาสิเต้นบ่ <laughs> เต้นเป็นยังนี่ <laughs> อ้าว ของดีสี่ภาค อันนี้ร้านหอยทอดครับ ร้านหอยทอดเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศว่าหอยทอด ครับ ราคาสี่สิบหกสิบหกสิบ ครับ เอาช่อง YouTube ตู้น้อยหรอยมามื้อนี้เนาะอยู่อำเภอบ้านม่วง ตลาดนัดสี่ภาคว่าซั่น อันนี้ของภาคใต้ ไปอยู่เบิ่งอยู่ในเฟซกะอนุพัฒน์ พามาดู ครับ เดี๋ยวพาย่างรอเบิ่งบรรยากาศ อยู่ที่นา โรงพยาบาลโอแมนนาสถานีตำรวจ อำเภอบ้านม่วง อันนี้ย่ำหมกม่วงบ่ครับ ของของภาคใดเนาะนี่ ภาคอีสานเฮาบ่ <laughs>
อ่ะ มะม่วง
เออเอาอันนี้ของภาคอีสานมื้อหนึงของภาคใต้เด้ <laughs> เพิ่นว่าของภาคใต้มื้อหนึงอัน ของดีสี่ภาคว่าซั่นเพิ่นมาเปิดตั้งแต่วันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่ หกมื้อครับ เอาผู้ใดอยู่ในเขตอำเภอบ้านม่วง ก็ฟ้าวมาเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา <laughs> มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่า เพิ่นมีอีหยังแหน่เออเฮาอยากกินอีหยัง เบิ่งเบิ่งเบิ่งชมไปก่อนก็ได้ ติดตามอยู่ช่อง YouTube กับตู้น้อยหรอยมาดูได้ครับเด้อ <laughs> กดไลค์กดแชร์ตู้น้อยหรอยมามื้อนี้ <laughs> อยู่อำเภอบ้านม่วงพี่เลอพี่เลอ <laughs> ผู้ไทยผู้ไทย <laughs> บ่ว่าเป็นกัน ลองหัดเว้านำเพิ่น ครับ ตู้น้อยหรอยมา Facebook กับอนุพัฒน์ ทั้ง Facebook ทั้ง Instagram Instagram กับตู้น้อยหรอยมา ช่อง YouTube กับตู้น้อยหรอยมา มาเบิ่งบรรยากาศน้องมือนี่พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงตลาด สี่ภาค เพิ่นมาเปิดอยู่ที่อำเภอบ้านม่วง อยู่หน้าสถานีตำรวจครับเอาผู้ใดอยู่ในเขตนี้ก็ เพิ่นเปิดจากวันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่หกมื้อ มื้อนี้คือมัน เริ่มมื้อแรก ครับเดี๋ยวพาย่างรอเบิ่งบรรยากาศ นี่ขึ้นคู่ขึ้นไข่มื้อนี้วันที่เจ็ด ห่วย ขายย่ำคือกินขนมจีน <laughs> เอาทั้งนี้ก็หอยอันนั้นแมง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 แมลง <laughs> แมลงของภาคอีสานนี่เนาะของเขต อีสาน <laughs> สี่ภาคได้สองภาคแล้วมือหนึ่งภาคใต้ <laughs> ต่อไปเป็นภาคภาษาลาว <laughs> ลาวไทยอีสานบ้านเฮา <laughs> เอาเขตเขตบ้านม่วงเพิ่นก็เว้าแบบนึงเด้ออันนี้เขตนี่อำเภอบ้านม่วงนี่เขต ผู้ไทย <laughs> พี่เลอพี่เลอเพิ่นเว้า <laughs> เอาเดี๋ยวพาย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ ตลาดนัดสี่ภาค เพิ่นมาจัดมื้อนี้ มื้อนี้วันที่เจ็ดเพิ่นเริ่มจัด อีหลีมื้ออื่น วันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่ อันนี้ของภาคใดเนาะนี่เนาะ <laughs> นี่ภาคไหนภาคกลางบ่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งชื่อชื่อร้านเพิ่น ห่วย มิสเตอร์ที่ไก่ ไก่เขย่า ห่วยบ่แม่นไก่ขะเยงบ่ <laughs> เอาเอาโอ้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเลยครับ ราคาไม่แพงราคาไม่แพงมีสแกนนำ <laughs> สิบบาทครับสิบบาท มื้อนี้มื้อยกคู่ยกไข่มื้ออื่นเป็นมื้อเปิด วันที่แปด ฮอดวันที่สิบสี่ เอาอยู่ในเขตอำเภอบ้านม่วง เบิ่ง เฟซ เฟซนี่อนุพัฒน์พามาดู <laughs> เฟซนี่อนุพัฒน์ พามาดู ติดตามช่อง YouTube กับตู้น้อยหรอยมามื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ที่อำเภอบ้านม่วง หน้าสถานีตำรวจครับ เพิ่นจัดเป็นตลาดนัดสี่ภาค เนาะ หกมื้อครับเริ่มตั้งแต่วันที่แปด ฮอดวันที่สิบสี่ มาเด้อครับผู้ใดอยากกินอิหยังก็ได้เนาะ อันนี้ อันนี้ของลาวบ้านเฮาสมัยเด้
แยกกันแยกให้เขาโลดมันตียาก
เขาเอิ้นเขาเอิ้นติ้มหลอด
น้ำโคกว่ะ
ติ้มหลอดติ้มหลอด
เออตามให้
<laughs> ไม่เท่าไรล่ะติ้มหลอด
ติ้มหลอดจ้าติ้มหลอด
ติ้มหลอดไม่ละเท่าไร
เอากี่บาทกี่บาท
<laughs> ติ้มหลอดไม่เท่าไรเนาะติ้มหลอด
ไม่ละห้าบาทครับ
ก็ตะกี้สมัยเป็นเรื่องใหม่ไม่ระบาดว่า <laughs> มันไก่สมัยมาหลายแล้วเนาะ เอาเดี๋ยวถ้า เนาะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศต่อๆไป ครับ บรรยากาศ ไปครับไปต่อเบิ่ง อันนี้ภาคอีสานของเฮาเพิ่นว่า ขนมลังผึ้งขนม อันนี้เป็นขนม เอา มีขนม ผัดไทย เอาเบิ่งสภาพเบิ่งตลาด สี่ภาคว่าเป็นยังไง ครึ่งกิโลร้อยสี่สิบเอา เอาคนละรุ่นบ่ <laughs> คนละรุ่นบ่ เอามีโอกาสเริ่มแต่มืออื่น เริ่มแต่มืออื่นนะครับตลาดสี่ภาคอยู่อำเภอบ้านม่วง
ชื่นใจนะครับ
ครับ ข้ายางเบิง ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน <laughs> เอาอย่าลืมติดตามตู้น้อยหรอยมา <laughs> ในช่อง YouTube ตู้น้อยหรอยมา <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ สถานีหน้าสถานีตำรวจ อำเภอบ้านม่วงครับเดี๋ยวนี้เนาะ อยู่ใน YouTube กะช่องตู้น้อยหรอยมา อยู่ใน Facebook กะ อนุพัฒน์พามาดู หรือว่าอินสตาแกรม กะแม่น ตู้น้อย <laughs> หรอยมา มาเบิ่งบรรยากาศ ตลาดนัดสี่ภาคครับว่ามีอหย่าง ผู้ใดอยู่ในเขตอำเภอบ้านม่วง กะเฝ้ามาเด้อ มื้อมื้อนี้มื้อเป็น มื้อยก ว่าไหวคู่ มื้อ <laughs> อื่นมื้อวันที่แปด เพิ่นเริ่มแต่วันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่ ครับ นี่คือ ตลาดนัดสี่ภาคเดี๋ยวพาเบิ่ง ว่ามีอหย่างแหน่ อันนี้ไก่ทอด ราชากระเพาะปลา เดี๋ยว เอาเอาเอาเบิงพาเบิงราชากระเพาะปลา ราชากระเพาะ
ครับผมอ่า
<laughs> มาเบอร์หนึ่งราชากระเพาะปลานี่มาจากไหนครับนี่
อ่าพิจิตรครับพิจิตร
โอ้โหพิจิตรเอาล่องล่อง
ครับผม
<laughs> เอาลองมา
อ่าราชากระเพาะปลานี่คนขายอยู่พิจิตรครับ
ครับครับ
ครับนะแต่เมื่อก่อนขายอยู่ซอยจับกังเยาวราชนะครับ
ครับครับ
สูตรต้นตำรับครับอันนี้ตุ๋นยาจีน
อืมอืมอืม
ครับอร่อยครับยำลูกชิ้นครับยำลูกชิ้น
เอาผู้ใดอยู่ในเขตอำเภอบ้านม่วงละ มือนี่มือยกคู่ <laughs> มือเอื้อนมือเริ่มต้นอีหลีมือวันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่ เอาถ้าเบิ่ง เฟซอนุพัฒน์พามาดู
ครับอ่าแวะมาอุดหนุนกันได้นะจ้าแวะมาอุดหนุนกันได้จ้า
ก็บอกกันต่อไป บาดนี้ก็ติดตามในช่อง YouTube กับตู้น้อยหรอยมาครับ
แวะก่อนจ้าแวะหน่อยอร่อย
ถ้าเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่เนาะครับอันนี้ภาคใดเนาะนี่เนาะ
ภาคกลางค่ะมาจากพิจิตรค่ะ
โอ้ภาค โอ้พิจิตร มีอะไรบ้างครับ
มีขนมถังแตกขนมเบื้องค่ะครีมเยอะครีมน้อยค่ะ
อ้าวมีข้าวเหนียวด้วย
พวง อร่อยจ้า
<laughs> ครับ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  เอา ผู้ใดอยู่ในเขตอำเภอบ้านม่วง เริ่มมืออื่นวันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่ครับ ติดตามเบิ่งอยู่ในเพจหรือว่า เอาเฟซเฟซนี่อนุพัฒน์พามาดู ช่อง YouTube ตู้น้อยหรอยมา <laughs> นี่ครับตู้น้อยหรอยมามือนี้เนาะอยู่ในช่อง YouTube ถ้าเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่อำเภอบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วงนี่เป็นเขตสกลนคร เขตผู้ไทยพี่เหลอ <laughs> ว่าสั่นเพิ่นว่าครับเดี๋ยวพายางต่อไปเบิ่ง ว่ามีเพิ่นขายหยังแหน่ นี่เขาเรียกขนมอะไรน้องนี่
ไดฟุกุจ้ะพ่อ
หัว
ไดฟุกุจ้า
ขายแบบนี้เลยใช่ไหมครับ <laughs> ขายแบบนี้เลยเสร็จแล้วเรียบร้อย
เอาไหมคะ
ความขายไม่ความขายเลยใช่ไหมครับนี่
พร้อมขายเลยค่ะ
โอเคโอเค
ลูกละสิบห้าบาทจ้ะเจ็ดลูกร้อยอันนี้เป็นอันนี้เป็นปิ้งย่างหม่าล่าค่ะอันนั้นเป็นแมงกะพรุนย่าง
อืม อืมบ้านเราอยู่ไหนเนาะ ติดตามอยู่อยู่ในเฟซ อนุพัฒน์พามาดูถ้าติดตามช่อง YouTube ตู้ตู้น้อยหรอยมาเอาตู้น้อยหรอยมามือนี้พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดสี่ภาคครับ
จ้า
อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร นครเนาะเออดินแดนภูไทย ว่าปีเหลอ <laughs> ซิเลอซิเลอ <laughs> เดี๋ยวพายางไปเบิ่งบรรยากาศฟ้ามาเด้อวันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่ครับผู้ใดอยู่ในเขต อำเภอบ้านม่วงเขาสั่นพูดว่าภาษาผู้ไทยเพิ่นเว้าบ้านม่วงบ้านม่วง <laughs> อันนี้มันจะใส่แน่นอนครับนี่
มาจากหนองคายจ้า
โอ้อันนี้อีสานบ้านเรา
ค่ายหนองคายค่ะ
<laughs> เอาเอาเอาอีสานบ้านเฮา สี่ภาคได้แล้วสามสามภาค <laughs> ภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ เหลืออีกภาคหนึ่งบทสี่ภาค <laughs> อ้าวผู้ใดในเขตอำเภอบ้านม่วงก็อย่าลืมเด้อ เบิ่งอยู่ใน เฟซบุ๊กอนุพัฒน์พามาดูถ้าติดตามในช่อง YouTube ตู้น้อยหรอยมาเด้อครับ <laughs> ช่อง YouTube เนี่ยก็ตู้น้อยหรอยมา กดไลค์กดแชร์ กดเข้าไปในเบิ่งใน Google ก็ได้พิมพ์หาว่าตู้น้อยหรอยมา <laughs> มันจะขึ้นทั้งเฟซ ขึ้นบัตรสุยางสุแนว
อันไหนค่ะเบาไม่ดู
ถ้าเขาพิมพ์ไปใน Google ว่าตู้น้อยหรอยมามันจะขึ้นทั้งเฟซ
จ้า
เทิงสุว่าหลายอย่างหลายแนวเลยร่วมกันอยู่นั่นแหละครับ <laughs> เอาตู้น้อยหรอยมามือนี่เนาะอยู่ในช่อง YouTube แต่ถ้าเขาไปง่ายๆเขาไปพิมพ์หารถอยู่ใน Google มันสิมีทั้งเฟซว่ามีทั้ง TikTok <laughs> มีเบิดนั่นละเอาเอา เอาเดี๋ยวพายางเบิ่งบรรยากาศต่อๆไปครับ มองเล่นเล่นเด็กหน่อยก็มี
ได้ค่ะนะ
เฮ็ดให้เสียรสชาติ
อันนี้ของเขาภาคใดนอนนี่
จ้า
ภาคใด
ภาคภาคแรกจ้าภาคอีสาน
<laughs> บ่แม่นภาคไทยภาคลาวตัว
อัน ภาค เขมรปั้นจ้าลาวขายแต่ว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นพ่อ
<laughs> โอ้โหโอเคโอเค
อาหารญี่ปุ่นนะคะ
<laughs> เอาอยู่ตะ
มาจากเกาหลีค่ะ
อยู่อำเภอบ้านม่วงหน้าสถานีตำรวจ มื้อนี้ยามมื้อแลง เป็นมื้อยกคู่มื้ออื่นเป็นมื้อเปิด ปฐมฤกษ์ วันที่แปดเพิ่นเปิด งานครับฮอดวันที่สิบสี่ผู้ใดอยู่ในเขตอำเภอบ้านม่วงฟ้าวมาเด้อครับเด้อวันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่ ครับตลาดนัดสี่ภาคของห้องมาลงอยู่นี่ ติดตามอยู่ใน Google เลยครับตู้น้อยหรอยมาพิมพ์เข้าไปหารถ <laughs> เสียนดอก เอามองง่ายๆนี่แหละ <laughs> บ่ต้องเข้าเฟซเข้าหยัง เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์หารถตู้น้อยหรอยมาวางสิ <laughs> เอาเบิ่งบรรยากาศต้องมานี่เนาะ ครับ เอาง่ายๆเลยมันสิเห็นเบิดนะนะถ้าสมมติพิมพ์เข้าไปใน Google ตู้น้อยหรอยมาสิเห็นเบิดอยู่ในเฟซในเฟซหรือว่าในเพจ อยู่ในช่อง YouTube มันก็สิขึ้นเบิดนี่ครับ <laughs> อันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่ หน้า สถานีตำรวจอำเภอบ้านโมง <laughs> บอกว่าเป็นก็ขอบอกนำแน่เด้อ <laughs> ดินแดนผู้ไทยครับ <laughs> จังหวัดสกลนครงานนี้เพิ่น เปิดเริ่มเปิดมืออื่นมือนี้เป็นมือยก ยกคู่ยกคู่ยกคู่ <laughs> มืออื่นวันที่สิบแปดเป็นมือเริ่มงานเริ่มต้นวันที่แปดฮอดวันที่สิบสี่ ครับ เอาตู้น้อยหรอยมา พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ หน้าสถานีตำรวจอำเภอบ้านมงมันมงมันมง ผู้ <laughs> ผู้อีสานมาบอกเลย ผู้ไทย <laughs> เอาเดี๋ยวพายังรอเบิ่งข่าวๆเนาะ มื้อนี้ นี่คือที่แม่นเบิดแล้ว เอา สถานที่หม่องให้เด็กน้อยล่องแวะเข้าไปเบิ่งจักหน่อยเนาะ <laughs> เอาพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้ครับตู้น้อยหรอยมาก็เสียนบัดสุอย่างสุแนว <laughs> อันนี้ <laughs> ท่องมาแต่ใส่แน่นอ
โอ้มาจากสว่างแดนดินครับ สว่างแดนดิน
สว่างบ้านผมตัว
มาจากสว่างแดนดิน
ผมเกิดเมืองนอนอยู่ทั้งสว่าง
สีสันให้
ใครยังเนี่ย
ฮะ
มันใครยัง
ขายหลายอย่างอยู่ครับ
บ่ <laughs> บ้านนี้จากนี้สิไปต่อทั้งไหนเนาะบัด่
อากุมภาวาปี
ผมว่าปี
ครับอุดร
อยู่อำเภอบ้านดุง ผมอยู่บ้านดุงเนาะ เมื่อวันที่สิบ อันนั้นของชุมชน มันเป็น มันเป็นของคณะไผคณะมันเนาะ ครับครับเปิดแบบเดียวกันนี่แหละ ครับครับเอาขอบคุณหลายๆ <laughs> เอาเดี๋ยวพาย่างเบิ่ง บรรยากาศก่อนนะครับ มองเล่นของเล็กน้อย หน่อยก็มีแนวพ่นควันไฟพร้อมปะ สูบยาว โอ้ <laughs> เอามาเบิ่งด้วยนี่ กระต่ายกระต่ายผู้ใดบ่เคยเห็นกระต่ายเดี๋ยวให้พาย่างไปเบิ่งกระต่ายจ้อๆ ครับ อันนี้แนวกิน ถ้วยละจักบาทเนาะ อ๋อยี่สิบบาท ครับ แต่ฮักวัน เป็นน้องน้อยแงอยู่นี่ ทำอะไรวะ ทำสลุย ไม่อันนี้มีผีบ้างบ่ ยี่สิบบาท บ้านผีสิง โอ้ยบอกบ่กล้าเข้าไปเบิ่งใกล้ดอกย่าน บรรยากาศก็พาไปเบิ่ง ข้าวข้าวผู้ใดอยู่ในเขต อำเภอบ้านม่วงเนาะก็อย่าลืมมาเด้อครับ ตลาดนัดสี่ภาค ครับ อยู่หน้า สถานีตำรวจ อำเภอบ้านม่วง เพิ่นจัดงานมือวันที่แปดฮอดวันที่สิบ สี่ ครับ ผมพามาดูกะขอหวัดดีไว้ส่ำนี้แหละครับ ครับบ๊ายบายหวัดดีครับ